สามสองหนึ่งยิง
จอจอจอ
จ่อให้
จอหน่อย
ดาวดาวสวยเพื่อนมาอยู่ข้างล่าง
มา
ปาระเบิดให้
จุดกูจุดกู
เพื่อนมันอยู่เพื่อนมันอยู่อุโมงค์นี้
ซ้ายอ่ะ
ลองระเบิดลองระเบิดมัน
กูโดนสามเม็ด ลงได้แล้ว เห็นได้
ลองระเบิดเพื่อนมัน
ได้จอกลางนี่ดิ
โดนโดนสองตัวร้อยแปดสิบกับหกหก
ได้ไหม
ลองตัวไกลยิง
โอ้ยโอ้โหจะดาว
ไม่มีเรื่อง
ไอ้ที่
โอ้จะดาวกูกันจะดาว
ดาว
เลย
ตัวตัวเดียว ไอ้ไนท์ระวัง ไม่มีอะไรเล่นนะกลัวไม่มีอะไรเล่นเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ระวัง
เกี่ยวดีกว่าได้
ไปอยู่ไปอยู่
โยโยโย
ได้ของมา เก็บอะไรทั้งสองด้วยหน่อยดิ
ใช่ใช่แทงสองแทงสอง
ตรงไหนวะ
พบศัตรูแล้ว
ผมเอาตายไปได้
ได้พี่
ออกได้ออกได้ยิงฟรีเลย
พี่คนจะ ต้องใส่เจ็บนะเจ็บมากเลยอ่ะ
ได้ได้ได้
พี่ระวังซ้ายพี่หน้าพี่อ่ะจะแล้ว
โดน
จุด จุดไหนจุดจุดจุด
โดนไปห้าสิบอ่ะ
จะแล้ว
น่าจะเลือดเต็ม
แล้ว
ระวังหลังยิงระวังหลังยิงกูดูให้อยู่
พี่หลังหลังผมยิงมาเมื่อกี้
พี่โตอ่ะ
พี่ลูกไหนอ่ะ
กูชุบเพื่อนต่อ
นี่ไง
โดนไปร้อยหนึ่งโดนไปร้อยหนึ่ง ไอ้เหี้ย เอ้า ที่อะไรอ่ะ ระวังนะตัวเดียว
ปืนมันปืนนะ ระวังนะ
ดาวเนี่ย
ผมเอาผิดปืนมายิงแม่งเอาเอ็ม
มึงเห็นสลิงกูป้าหมอ
เห็น
กูยิงสองนัดติด
โดนหรอ ไอ้โบทซ้อน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง โอ้ยบนบ้านเต็มเลย
มีระเบิดปะ
หมดแล้วหมดแล้ว
สวยเอาเลย จอจอ
ดาวหนึ่ง หมดเหี้ยมาดิ
จุ๊บ จากบนเข่ายิงกูระวังเต็มเลย
จะยิงยาให้จะยิงยา
มันอยู่เสาไฟเสาไฟเขาเขาว่าเอ้ยโดนมันลงมันลงมันลง
เออยิงได้ปะ โบยิงได้ปะ
มันลงมันลงมันลงแล้วในวงไฟอ่ะจอดดิ
ถ้ามันจะเล่นเล่นนะเล่นเล่นหลังบ้านเล่นนอกบ้านนะ
เออ
โอ้จะดาวจะดาว จุดให้หน่อยดิจอจอไอ้จุดให้หน่อย
ไม่ปืนไกลระวัง มันอยู่เขียวเนี่ยเห็นเขียวป่ะ
ไปช่วยเพื่อนนั่นน่ะ
สวยสวยสวยเล่นได้ปะ
ใจเย็นเย็นตัวกลางมันดาว
บ้านเขียวดาวสองเลย
มีปืนฮิวยิงไกลหน่อยสัตว์นะ
มันโดนร้านไปตัวหนึ่งอ่ะ
ถ้ามึงจะเล่นก็เล่นนะ
สาม
สวย เอาดิ
เออระวัง คุณตี้เปล่านะระวัง
บ้านเขียวระวังนะ ไปหน้ากูมีหน้ากูมี
ใจเย็นพันยาอยู่ใจเย็นพันยา
อย่าปาด
โอ้โหโว้ยเอ้ย
ตาย
สวยโบ๊ททุบได้
ชุบได้ยิงได้โอ้โหเต็มร้อยว่ะ
บ้านเขียวบ้านเขียว ไหลได้ปะไอเล่นไหลได้ปะ
น้ำตัวนี้แป๊บ
พี่โมเอาเหรียญไปดิสองพันสองอ่ะ
ฮะ
เออพี่โมเก็บไปแล้วนี่หว่าสองพันสองเหรียญอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นเยอะเกิน
อันไหนระวังอย่ามึงขี่ไปเล่นโซนเพื่อนเลย
บ้านเขียวหน้าผมมีบ้านเขียวหน้านี่มี
เอาปะไอ้ไหนเอาปะ
มาดิเพื่อนมาดิ
ขอเซตระเบิดแป๊บเซตระเบิดอยู่
เอาดิดิโบ๊ทเอาโบ๊ทเอา
มาถอยไปหลังบ้านแล้ว
ตัวกูมี
กดป้องนะระเบิด ดาวนะโอ้ยจะดาวโอ้โหไม่ดาวไว้เหี้ยโคตรระวังระวังระวังสวย
ป้อม
มีไอ้ป้าป้อมป้อมหน่อย
ป้อมไม่เหรอจะร้านจะร้าน
อยู่กูอยู่กูตัวนั้นกูค้ำตัวกูให้ตรงนั้นสองตัว
ปิดป้อมปะ
ดาวแล้วดาวแล้ว
สวยเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวแต่เดี๋ยวไปตรงเดี๋ยวไปตรง ปิดเลยปิดเลย
โดนสามเก้า มาเล่นกับกูหน่อย
หลัง บ้านเขียวยิง
โดน ดาวหนึ่ง
สวยของบ้านเขียวยิงกันไหนกันบ้าน
จะตายผมจะตายวง
ดาวหนึ่งแล้ว
เขียว
จะตายวง
ดาวหนึ่งดาวอีกหนึ่ง
ยาพันยา
ฟังกูฟังกู
ตัวเดียว
เจ้ากูระวังมันเขียวยิงระวังมันเขียวยิงต้องเล่นต่อ
ตายออกตายมาออกตายมา
พันยาอยู่พันยาอยู่
กูชวนให้กูชวนให้ก่อนกูกวนให้ก่อน
สวยเอาปะ
อยู่หน้ากูตัวนึง
เอาดิ
ขึ้นมาหน่อยทีมขึ้นมาหน่อยกูมาอยู่ข้างหลังมาแล้ว
ซ้าย
กูมาอยู่ข้างหลังมาแล้ว
ไหนไหนวะ
ซ้ายหินนะ ที่คุย เอาดิเอาดิ
กูอยู่ข้างหลังมาแล้วทีม
ดาวอยู่แล้วจะดาวสวย
ตรงไหนอีก
กูปาเสาให้ เจ็บ
จะดาว
จุดจะเจ็บจุดหน่อยยิงจุดหน่อยยิงจุดหน่อย
ขอเก็บที่ขอเก็บที่ขอเก็บที่ขอ
เอาดิเอาดิ
โอ้ไอ้ร้านไอ้ควายเอ้ย
โอ้ย
ระวังระวัง
ยาหน่อย
ไอ้วอลหมดว่ะเว้ยเอ้ย
หมดเหมือนกัน
มันมากีฬาสามตัวแล้วนะ
ขวาจะดาว
ยิงซ้ายหน่อย
มาได้ใคร
นะโบทเกียวเกียวสองตัวระวังเถอะ สวยโบทดาวหนึ่ง
โดน
ดาวสองดาวอีกสวย
ดาวอีกหนึ่ง
โดน
ดาวอีกตัวเดียว
ดาว
ดาวตัวเดียว
สวยเดียว
รอรอเล่นหน่อยไหนตัวเดียว
มาดิ
สวย มีตัวนึงเซตัวนึงจุดได้นะเข้าไปเข้าไปในวอล ใจเย็นใจเย็นตัวท้าย
ได้เล่นเล่นเล่นเล่
ได้ชุบ
ได้เล่นเลย ไม่ไหวเพื่อน
ไอ้
เนี่ย
มาดิสัตว์
เหี้ย
ไฮไลท์เซฟมาดิซ่า
ไว้เลยอ่ะไอ้สัส
ด้วยแล้วรีเลือดกันเต็มแล้วด้วยนะมีปืนฮิวครับซับกันดีอยู่แล้วปุ๊กปิ๊กไอ้วอร์มหมดแล้วโดนยิงเข้าไปเต็มหัวเลยแล้วโจนะกดคอซ่าเข้าไปเหลือสามคนนะสำหรับนะ ที ที เอ็กซ์ ครับอีโวยังเต็มตี้อยู่แล้วแล้วมีการฮิวให้กันเหมือนกันนะอีโวนะ ยังไงครับประชิดแล้วครับโจนะรีเทิร์นโจนะหยิบลูกซองมาโอ้เล่นเคียวเอาเคียวฟันเอาเคียวฟันเอาเคียวเคียวฟันเคียวฟันแล้วเรียบร้อยแสนสิบสามล่วงไปครับผมนะเดอะกูดล่วงไปเอาล่ะอย่าบอกนะว่าแชมป์เป็นเอ็ดวินนี่ฮาเลยนะอีวอสเหลือเหลือคนเดียวแล้วโจนะยิงน็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งแล้วชัตอัพโจนะโจนะยังไงโจนะพลาดจบสามครับโอ้แล้วฝั่งนี้เอ็ดวินโอ้ยเอ็ดวินยังไงลาดเอ็ดวินคนเดียวเอ้ย เอ้ยเอ้ยใช่หรอเอ็ดวินปาดเอาซ้ำเอาเรียบร้อยตัวตัวยังไงเอ็ดวินเอาหน่อยเอาที่หนึ่งไปเลยเฮ้ย ปะกระโดดโอ้โหตัวนี้น้องอย่าไปกลัว ยังไงฮะตัวตัวหนึ่งหนึ่งเลยหนึ่งหนึ่งรีเลือดไปหนึ่งทีเอากระโดดปาดปาดขวาเข้าเหลี่ยมเข้าเหลี่ยมโอ้โหไม่ไหวนะวินนะโดนชัตอัพไปครับแชมป์ของ ที ที เอ็กซ์ ครับผม เอาละ
นายต้องตีเลยเว้ยนาย
ลงเลยนะ
เออไม่งั้นมึงก็ไปเลยเดี๋ยวกูล็อกให้
เวลาทันแล้วพี่เพราะวงมันจะบีบแล้วเราต้องตีความวง
เออเออ โดนดาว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 
สวย
เฮ้ยระเบิดเนี่ยแรง
ล็อกก่อน
ล็อกอยู่ มอไปด้วยมอ
สวยตัวนึงได้
ไปเลยมอไปเลยไปเลย
ให้มาส่งหาดิ
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ให้มาช่วยเล่นส่งหาหน่อย
ระวังระวัง
จะดาว
ฝากฝั่งนี้นะ
โอ้ยจะดาวแล้ว
ไปอยู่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 
เพราะว่ามัน
กำลังไปนะ
เดี๋ยว
ไปอยู่ไปอยู่มอใจเย็นมอตายตายสวยสวย
สวย ศูนย์สองก็มีสิทธิ์นะ
นอนเนี่ย
เออกูรอเลย
มันดีแล้วของกู
ดาวหนึ่ง
สวย
สวย
จะดาวสอง
ขึ้นละ
ดาวสาม ตัวเดียว ได้ดีมาแล้วดีมาแล้ว
จะตายโดนแม่นึง
มาตีสัตว์
จะดาวหนึ่งตัวดาวหนึ่งดาวหนึ่งคนดาวหนึ่ง
โอ้สี่สี่ สวย
ระวังระวังระวัง
โอ้ย
ปาระเบิดหน่อยปาระเบิดหน่อย
ดาวอีกหนึ่ง เจ็บเลย เอาเขาบอกว่าโคตรเจ็บเลย
โดนโดนจะดาวจุดจุดเจ็บมากจุดเจ็บมาก
ซ้ายกูซ้ายกู ลองบนเขายิง
ดาวบนเขาบนเขา
โดน บนเขาโดนร้อยหนึ่งอ่ะ
หน้ากู
บนเขาโดนร้อยหนึ่งไอ้เสื้อเขียวอ่ะ
ดาว เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวตาย
มาดิเฮีย แม่งอยู่
หลายวอลนะ เอาไนท์ก่อนดิ รอขวายิงให้ ไปเล่นเลยไปเดี๋ยวกูดูขวาเองมาไป
สวยไหน
ไหน
อ่าหน้าโบ๊ท ตาย
เอา ขาวสองตัวเดี๋ยวกูดูเพื่อนมันให้ตรงนั้นเล่นได้นะ
จุดกูจุดกูจุดกู
มันมาลวงกู
เล่นดิให้ดาวนะ
ดาวหนึ่ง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 
เพื่อนมันอยู่ในบ้าน
จุบหน่อยจุบหน่อยไอวีเอส
มันอยู่ฟ้าขาวมันอยู่ฟ้าขาวฟ้าขาวสองตัว
ดาวสองเหรอวะดาวกันเว้ย
รถพังรถพัง
แม่งผมเล่น
เฮ้ยตีใหม่ปะน่ะ
ไม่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 เจอกัน
จี ซี สี่ไม่มีของแต่งไอ้เหี้ย
เอาได้นะเอาได้นะจริงอ่ะ มันอยู่บ้านแดงตัวหนึ่งฟ้าขาวตัวหนึ่ง เดี๋ยวกูดันให้
ต้องเปิดดาวอ่ะ โบทสาม ล็อกให้
เออเอาได้เลย
ล็อกให้ล็อกให้
มันอยู่รั้วมันอยู่รั้วหลังบ้าน
จุดกูจุดกูจุดกูตัวนึง จะเข้าบ้านจะเข้าบ้าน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  ระเบิดระเบิดระเบิด
ระวังระวังระวัง
จุดกูเจ็บมากเจ็บมากระวังระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิด
ระวังระเบิดระวังระเบิด
สวย เอ๊ะ
หมดหมด
สวย
ดูคนหน่อยดูคนหน่อย
เจ็บมากเจ็บมากมาก
มันอยู่ขวากูกูสแนปไม่ได้
หน้ามึงเจ็บมากหน้ามึงเจ็บมาก
มันอยู่ขวาคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ขาว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยจะตายแล้ว
จะมาเล่นกูตัวหนึ่งว่ะมาเล่นช่วยหน่อยดิ
สวย ไอ้โบ๊ทออกมาได้ปะ
ออกมาแล้ว
มาเล่นกูมาเล่นกู
เฮ้ยมันดาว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  ไม่รู้มันดาวเหี้ยอะไร
จะดาว โคตรเจ็บเลยตรงกูอ่ะ
ตัวเดียวตัวเดียวตรงมึงอะตรงมึงตัวเดียว
ดาวดาวตรงนั้นตัวเดียวสวยตรงกูตัวเดียวโคตรเจ็บเลย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เป็นตัวที่เป็นตัวเดียวเลย
เดี๋ยวผมรอซ้อนลงไหนอยู่ไกลเลยตรงนั้น
สวยมาดิ
ไหน
โอ้ยเจ็บมากเจ็บ
ดาว
มาดิตัวเดียว
เฮ้ยมีที่มา ดาวเดิมนะบนดาวขวาดาวมาดิเหี้ย อยู่กันแล้วนะขวาบนได้ถอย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 ตีใหม่มา
ตรงไหนผมไม่
เหี้ยตายเลย ออกก่อนก็ได้นะ
หมดหมดหมด
หมดแล้วหมดแล้ว
เก็บเหรียญเก็บเหรียญ